Mazda สอง Skyactiv Diesel ครับ คันนี้มีนี่แก้ downpipe มาแล้วครับ ใส่ downpipe จูนสเต็ปวิ่งนิดๆ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
รถเป็นอะไรมาครับ
ก็ควันดำไหลครับแล้วก็เบิ้ลออกมาก็เป็นแบบแนวแต่งซิ่งมาเลย
ควันดำไหล ครับ หอมชื่นใจ
ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าพี่เป็นกระบะสร้างตัว หรือมาด้าสร้างตัว
แม่ มามามาด้าจอมลุย
<laughs> มาจากแถวไหนครับ
พิษณุโลกครับคุณพ่อคุณพ่ออยู่พิษณุโลกผมอยู่แถวนี้
พิษโลกนะฮะ ครับอ๋อโอเค
ครับคุณพ่อดูรีวิวของช่างต้อแล้วก็ถูกใจมากต้องมาเลย
ครับ ครับ
ต้องจบแน่นอน
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูฮะ ตอนนี้ ลูกค้าให้เช็คหัวฉีดก่อนนะครับ ว่าหัวฉีดมันขยายใหญ่หรือว่าจ่ายเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมควันมันถึงดำ ตอนกดคันเร่งนะครับ ก็ ผมไปลองครับ ไปลองวิ่งดูเมื่อกี้ก็กดปูดควันดำรถตอบสนองดีครับ เพราะว่าถ้อยเสียโล่งดี แต่ควันครับ เวลาถอยเข้าบ้านหรือว่าเวลา ออกตัวเบาๆหรือเร่งแซงก็จะมีควันตลอด อันเนี้ยลูกค้าให้มาใส่คืนหลายคันแล้ว ลูกค้าบอกว่าจะให้หา cat ใส่เพิ่ม หา cat ใส่เพิ่มด้านที่มัน service ง่ายๆนะครับหนึ่งอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จูนให้มันเบาบางลง พร้อมกับปิด dpf แบบเดิมนะครับ หัวฉีดครับของ Mazda สอง Skyactiv อุ้ยว่ากระจายเยอะ กูว่าเยอะดูจากสเปรย์แล้วตวงเลยครับ เรามาดูนะครับ test หัวฉีด Mazda สอง Sky Diesel ซีซีที่เราต้องการคือประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ซีซี ไปดูกันครับว่าได้กี่ ซีซี หุย หุยยี่สิบแปด <laughs> อ้าวมีตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด อันนี้เกินแน่นอน เดี๋ยวเราลองเทียบปลายใหม่ให้ดูหนึ่งหัวครับ ตามคาดครับ ใส่ปลายใหม่ทดสอบที่หนึ่งหัวนะครับ ปลายใหม่เราอยู่ที่ ยี่สิบสอง ซีซี ส่วนปลายเก่าๆอยู่ที่ ยี่สิบแปด ซีซี เยอะมากครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ Mazda สอง Skyactiv Diesel ก็คือเรื่องระดับน้ำมันเครื่องเกินนะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเป็นท่อ downpipe เป็นแทนท่อ dpf แล้ว แต่ว่าน้ำมันเครื่องยังเกินอยู่แบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเกินขีดขึ้นมาหน่อยหนึ่งสังเกตนะครับ เกินขีดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแบบนี้ สัญญาณไม่ดีครับ เพราะว่า dpf ไม่ได้ตัน น้ำมันเครื่องไม่ได้เกินจาก dpf ตัน นั่นเหลืออีกหนึ่งทางครับ คือเข้าจากซีลหน้าปั๊มแกนปั๊มสึกนะครับ บางคลิปผมเคยให้ดูไปแล้วนะฮะแกนปั๊มสึกหรือว่าซีลเสื่อมสองอย่างนี้ลองเช็คดู สำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ มีอาการก็คือหัวฉีดจ่ายน้ำมันเยอะนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดเสร็จแล้วใส่ standard รถมีปัญหาตรงที่ว่าไม่ค่อยวิ่งนะครับ เทอร์โบทำงานผิดปกติ ทำงานสักประมาณรอบต้นๆไม่ค่อยมีแรงนะครับแล้วก็ไปเจอไปเจอไอ้นู่นไอ้นี่รั่วนะครับท่อยางคุมเทอร์โบรั่วก็จัดการให้เรียบร้อยครับส่งลูกค้าเรียบร้อยวันนี้ก็เสร็จงานกันมืดค่ำดึกดื่นเลยทีเดียวนะครับก็พี่เพื่อนๆสนใจติดต่อสอบถามนะครับที่ร้านหัวฉีด BKK ก็ตอบช้าหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากันผมแอดคนเดียวก็ร้านอยู่สายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดฝากด้วยครับสวัสดีครับ